กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วเนาะกับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และคอมเมนต์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะแฟนเพจ Facebook แฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะของแท้ของจริงนะคะ ต้องมีโลโก้น้องเอ๋และน้องบูมนะจ๊ะข้างนึงสีส้มนะคะ ข้างนึงสีชมพูนะคะ ชมพูนะคะ วันนี้ก็วันอังคารที่ 4 นะพฤษภาคม 2564 แนวทางของเรามีเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวสตาร์ลาวจำปาสักฮานอยฮานอยพิเศษฮานอย VIP เพิ่มเติมวันนี้นะคะลาวมาแล้วเลื่อนออกจากวันจันทร์นะคะ เมื่อวานนี้วันที่ 3 เป็นวันที่ 4 นะคะ เราได้รับการคำนวณวันนี้อย่างจุใจแน่นอน เรามาดูผลซิว่าลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วนะ วันที่ 9 เมษายนที่ผ่านมาออกอะไรจ๊ะ และเข้าหรือเปล่านะ เตรียมสมุดปากกามาจดกันไว้ได้เลยจ้าสำหรับ FC ทุกท่านนะคะ คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะอ่ะวันที่ 9 ผลออก 295 ล่างออก 71 ซึ่งค่าวิ่งรูทนะคะ 5 มา เจาะกันไปเลยนะ ตรงๆนะ 5 9 ยินดีด้วยนะคะสำหรับลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วอย่าสับสนล่ะนะลงเยอะอย่าสับสนชุดนี้เป็นลาวเดี่ยวๆนะลาวรวมมิตรนะคะฮานอยรวมมิตรก็จะอยู่อีกโซนหนึ่งนะคะแยกด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมอ่ะวันนี้ลุยกันต่อสำหรับแนวทางวันที่ 4 ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆนะคะหวังสิ่งใดสำเร็จดังใจปรารถนา แล้วก็อย่าลืมมารับชมช่องน้องเอด้วยนะเดี๋ยวบางท่านบอกทำไมมาหาน้องเอไม่เจอเลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปหรอเปล่าเลยจ้ะกดกระดิ่งกันไว้นะคะคลิปลงปุ๊บเตือนปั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 ๊บเลยนะคะเนาะสำหรับวันที่4 พฤษภาคม 2564 ลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วเด่น7ลอง8นี่กับหลังจากทำกับข้าวมานะท่านผู้ชมชื่นใจเลยเห็นไหมคุณบูมเปิดแอร์รอเลยนะ รู้ว่าต้องทำงานนะเน้น75 73 76ลอง 87 89 82กัน 71 83 475 873 976 นะคะก็ลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วก็ได้จบลงไปแล้วแล้วก็อย่าลืมไปติดตามคุณบูมนะคะที่ช่อง BA นะวิเคราะห์ตัวเลขคุณบูมลงไปแล้วเม็ดเดียวนะช่วงนี้คุณบูมเขาเห่อดีเจมากเลยนะเป็นดีเจนะชื่นชอบความครื้นเครงความสนุกเฮฮาปาร์ตี้นะเชิญรับชมช่องคุณบูมได้ทั้งแนวทางทั้งสนุกและบันเทิงนะส่วนน้องเอกก็เป็นสาระบ้างไม่สาระบ้างนะคะก็อยู่ช่องนี้เลยนะแต่ที่สำคัญนะคะเป็นห่วงทุกคนเลยช่วงนี้นะบอกทุกคลิปเลยช่วงนี้จริงๆเพราะว่าสถานการณ์รุนแรงมากนะท่านผู้ชมนะไม่ว่าจะพันสภาวะอากาศ ดูแลรักษาสุขภาพมันด้วยแล้วก็ พี่ๆทุกท่านไปไหนนะอย่าลืมสวมแมสพกไปด้วยก็ได้กันเขาเรียกว่ากันหูหลุดนะ กันหูหลุด ก็พกไปด้วยเป็นไปได้นะคะเทปกาวแปะเลยข้างๆแปะเลยข้างๆพกเจล แอลกอฮอล์ล้างมือหยิบจับอะไรสักนิดนึงเข้าห้องน้ำสาธารณะหรืออะไรก็แล้วแต่ฉีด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 ของหนูนี่พกแบบ พี่ๆเห็นแบบเตารีดไหม ที่แบบว่าขวดเตารีดอะ เนาะอันนี้ก็คือเก็บความรู้เลยนะ หลังจากจบคลิปไปแล้วใครจะ หยุดแล้วไม่ดูแล้วก็ไม่เป็นไรคนที่ดูจบก็ขอบคุณมากๆนะหยิบไอเนี่ยที่เตารีดเนาะท่านผู้ชมใส่แอลกอฮอล์ฉีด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 นะไว้ด้วยตลอดช่วงนี้เราต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเนาะปลอดภัยไว้ก่อนนะคะร่างกายคือ สิ่งที่ทำให้เรา ก้าวต่อไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ร่างกายเรานะคะต้องแข็งแรงและสมบูรณ์ที่สุดนะคะก็อยากให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพมันด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆและที่สำคัญอย่าลืมไปรับชมอีกแนวทางหนึ่งนะคะคือฮานอยและลาวนะคะรวมมิตรนะอยู่ในแนวทางนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเข้าหรือไม่เข้านะคะไปรุ่นไปพร้อมกันนะคะสำหรับคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ